สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคน สบายดีกันนะคะ วันนี้นะคะ วันก็เอาอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากค่ะ และเราเนี่ยได้ใช้กันในชีวิตประจำวันด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะ ในวันนี้ที่อยากจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ขอบอกเลยว่าง่ายมากๆ แล้วก็เพื่อนๆต้องเคยได้ยินมาบ้างแล้วแน่ๆเลย นั่นก็คือคำว่า ပါရစေ ค่ะ คำนี้นะคะเราจะใช้เมื่อเราขออนุญาตฝั่งตรงข้ามนะคะ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ประโยคแรกเนาะอ่านว่า သွားပါရစေ သွားပါရစေ แปลว่าขอไปหน่อยนะ ขอไปหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าเขาเอามาใช้ได้อย่างไรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เองตาคณะตัวบยาเซ เองตาแปลว่าห้องน้ำค่ะ คณะแปลว่าสักครู่ ตัวบยาเซ ขอไปหน่อยนะ เขากำลังจะขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ เขาก็เลยพูดว่า เองตาคณะตัวบยาเซ ขออนุญาตเนี่ยไปห้องน้ำสักครู่นะคะ เราจะสังเกตว่าการที่เราจะขออนุญาตใครทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เราจะใช้คำว่า ပါရစေ ไว้ท้ายประโยคค่ะ เอาคำว่า ပါရစေ ไว้ท้ายประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคที่สองกันต่อค่ะ ประโยคนี้พูดว่า ชิมบิยาเซ ชิมบิยาเซ ภาษาไทยเราพูดบ่อยมากๆนะคะ พูดว่าขอเป็นคนเลี้ยงนะ ขอเป็นเจ้ามือนะ หมายถึงว่าเราอ่ะขออนุญาตเพื่อนๆเนาะ ขออนุญาตฝั่งตรงข้ามว่ามื้อนี้เนี่ยเราจะเป็นคนจ่ายเงินเอง ยกตัวอย่างเช่น ดีตาคา จนอชิมปิยาเซ ดีตาคาก็คือครั้งนี้เนาะ จนอผมชิมปิยาเซ ขอเป็นคนเลี้ยงนะ ขอเป็นคนจ่ายเงินนะ ดีตาคาจนอชิมปิยาเซ ครั้งนี้ทำไมคะ ผมขอเป็นคนเลี้ยงนะ ผมขอเป็นเจ้ามือนะ แบบนี้ค่ะ ประโยคที่สามค่ะ ขอกินหน่อยนะ ขออนุญาตเนี่ยแบบทานสิ่งหนึ่งสิ่งใดใช่ไหม ขออนุญาตกินนะคะ พูดว่า ซาบยาเซ ซาบยาเซ วันนี้เอาตัวอย่างที่ยากขึ้นมาให้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาพูดว่าอย่างไรค่ะ สยามะเนะญาสาอตุตุซาบยาเซ เราเนี่ยอยากจะทานอาหารเนี่ยกับคุณครูมานานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสเนาะ เราอยากจะขออนุญาตคุณครู ขอทานข้าวเย็นด้วย ขอทานอาหารเย็นด้วย เราจะพูดแบบนี้ค่ะ สยามะก็คือคุณครูนะคะ คุณครูผู้หญิงเนาะ แนะ แนะแปลว่ากับค่ะ แนะแปลว่ากับค่ะ ญาสาแปลว่าอาหารเย็น ภาษาไทยเราอาจจะพูดว่าข้าวเย็นก็ได้เนาะ อัตตุตูแปลว่าด้วยกันค่ะ อัตตุตูซาก็คือขอกินด้วยกันเนาะ ซาบยาเซ ขอทานด้วยขอกินด้วย เพราะฉะนั้นทั้งประโยคนี้นะคะ แปลให้จับใจความแล้วรู้เรื่องนั่นก็คือ ขออนุญาตคุณครูทำไมคะ ทานข้าวเย็นด้วยกันกับคุณครูนะคะ ขออนุญาตทานอาหารเย็นกับคุณครูนะครับ แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะทานอาหารเย็นกับใคร เราขออนุญาตเขาใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนคำศัพท์จากตรงนี้เลยค่ะ สยามะ เป็นคำศัพท์อื่น เป็นคุณหมอ เป็นผู้จัดการ หรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เราอยากจะทานข้าวกับเขาด้วย เราก็เอาชื่อเขามาใส่ตำแหน่งนี้เท่านี้เองค่ะ ประโยคที่สี่พูดว่า เมบยาเซ เมบยาเซไม่ใช่ว่าเราเนี่ยอยากจะถามอะไรเราก็ถามออกมาเลยแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสุภาพใช่ไหมคะ เราต้องขออนุญาตเขาก่อนเนาะว่าขอถามหน่อยนะ ยกตัวอย่างเช่น เลขสามเมบยาเซ เลขสามแปลว่าที่อยู่ค่ะ อยู่ๆเราเนี่ยไม่ได้รู้จักอะไรกับเขา อยู่ๆโพ่งไปถามเขาแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสุภาพเนาะ เราจะต้องพูดว่าเลขสามเมบยาเซ ขอถามที่อยู่หน่อยนะคะ ขอถามที่อยู่หน่อยนะครับ ประโยคที่ห้านะคะ พูดว่าติบยาเซ ติบยาเซ ขอรู้หน่อยนะคะ ขอรู้หน่อยนะครับ บางครั้งเราไม่ได้สนิทกับอีกฝ่ายหนึ่ง เราต้องมีการขออนุญาตเขาก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ဖုန်းနံပါတ် သိပါရစေ ဖုန်းနံပါတ် แปลว่าเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เราอยากจะรู้เบอร์โทรศัพท์ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ เราต้องขออนุญาตเขาก่อนค่ะ ဖုန်းနံပါတ် သိပါရစေ ขอรู้เบอร์โทรศัพท์หน่อยนะคะ ขอรู้เบอร์โทรศัพท์หน่อยนะครับ ประโยคต่อมาค่ะ อ่านว่า လုပ်ပါရစေ แปลว่าขอทำหน่อยนะ ขอทำหน่อยนะ ยกตัวอย่างเช่น อโลกอยินโลกบยาเซ อโลกแปลว่าทำงานค่ะ อยินแปลว่าก่อน โลกปยาเส ขอทำหน่อยนะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ เวลาเรามีงานล้นมือเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปงานนั้น เดี๋ยวเราต้องออกจากบ้าน เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายเงินแบบนี้นะคะ แล้วทุกอย่างก็ลุมประดังเรามาค่ะ เราอยากจะบอกคนนั้นนะคะ บอกว่าณตอนนี้เราขอทำงานก่อนนะ ขอทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นเราค่อยไปทำให้ เราจะพูดว่าอโลกอยินโลกปยาเส ขอทำงานก่อนนะขอทำงานก่อนนะครับ แบบนี้ค่ะ ประโยคที่เจ็ดค่ะ อ่านว่า มาบยาเซ มาแปลว่าสั่งค่ะ มาบยาเซ ขอสั่งหน่อยนะ สั่งอะไรคะ ยกตัวอย่างเช่น โคกตะบูเล่า มาบยาเซ ตะบูแปลว่าหนึ่งขวดค่ะ ตะบูเล่า คนพูดเนี่ยรู้สึกถึงความเกรงใจอ่ะ ไม่ได้สั่งอะไรเยอะเลยอ่ะ สั่งแค่หนึ่งขวดเองเนาะ โค้กตะบูเล่ามาบยาเซ ขอสั่งโค้กหนึ่งขวดนะ ประโยคที่แปดค่ะ อ่านว่า โจซาบิยาเซ โจซาแปลว่าขยันนะคะ หรือพยายาม ตัวอย่างที่เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นภาพค่ะ จะมะทัดปีโจซาบิยาเซ จะมะแปลว่าดิฉันค่ะ ทัดปีอีกครั้ง โจซาแปลว่าขยันหรือพยายาม ประโยคนี้ตั้งใจเอามาฝากเลยว่า เวลาเราแปลตรงตัวเราจะไม่ได้ความหมายค่ะ ประโยคนี้เขากำลังบอกเราว่าขอโอกาสให้ดิฉันได้พยายามอีกครั้งค่ะ เวลาเราทำงานในบริษัทเนาะ เราทำผิดพลาดนะคะ เราอยากจะขอโอกาสเขาเนี่ยได้แก้ตัว เราจะพยายามขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะพูดว่าจะมาทัดปีโจซาบิยาเซ ขอโอกาสให้ดิฉันได้พยายามอีกครั้งหนึ่งนะ ประโยคที่เก้าค่ะ พูดว่านาบิยาเซ นาบิยาเซ แปลว่าขอพักหน่อยนะ เราไม่ค่อยสบายหรือว่าเรารู้สึกเหนื่อยล้าค่ะ เราจะใช้ประโยคนี้เลย ยกตัวอย่างเช่น จะหนอกคณะเล่านาบิยาเซ จะหนอผมเนาะ คณะเล่า คณะเนี่ยแปลว่าสักครู่ค่ะ คณะเล่า พอใส่เล่าเข้าไปเนี่ยทำให้ คนฟังเนี่ยรู้สึกว่าเออเขาเนี่ยขอพักไม่นาน ส่วนคนพูดอย่างเราเนี่ยเราก็เกรงใจที่ขออนุญาตเขาเนี่ยพักหน่อยนะ เราพักไม่เยอะหรอก เราขอพักนิดนึงนะ เราใส่เหล้าไป ส่วนเราจะไปพักเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง อันนี้ค่อยอีกทีนึงนะ ขณะที่เราพูดอะเรารู้สึกเกรงใจค่ะ คือไม่ได้พักนานอะขอพักนิดหน่อยนะ นิดนึงนะ มีความเกรงใจใส่เข้าไปค่ะ เขาถึงใช้เหล้ากันบ่อยมากๆเนาะ จะหนอกคณะเล่านาบยาเส ขอให้ผมพักสักครู่นะ ประโยคที่สิบค่ะ พูดว่า ปยอบยาเส ปยอบยาเส ขอพูดหน่อยนะ ประโยคนี้ใช้บ่อยมากๆเลย อยู่ในท่ามกลางประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะ เราต้องขออนุญาตก่อนเนาะ ยกตัวอย่างเช่น จะมะตะคุเล่าปยอบยาเส จะมาตะคุเล่าปยอบยาเส ประโยคนี้ใช้บ่อยมากๆ ดิฉันขอทำไมคะ ขออนุญาตพูดหน่อยนะ ตะคุเล่า ตะคุเล่า ถ้าแปลตรงตัวคือหนึ่งอัน มันไม่ได้ใจความค่ะ ตะคุเล่าก็คือนิดหน่อย สักประโยคสองประโยค แต่เวลาตอนเราพูดจริงเราอาจจะพูดยาวก็ได้ แต่ณตอนนี้ฉันขออนุญาตพูดนิดนึงนะนะ จะมาตะคุเล่าปยอบยาเส ในวันนี้เรียนเบยาเซแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การขออนุญาตใครทำอะไรนั้น เราใช้เบยาเซไว้ต่อท้ายประโยค การที่เราพูดได้ฝึกพูดได้ใช้เป็นเนาะ ก็บ่งบอกถึงการที่ตัวเราเป็นคนมีมารยาทด้วยค่ะ ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากเพื่อนๆติดตามและให้กำลังใจกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย